เนี่ยเกียร์ลูกนึงก็จะแยกออกมาได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน O-ring กันเปลี่ยนผ้าคลัตช์กันนะครับ นี่คือชิ้นส่วนทั้งหมดของเกียร์จุดเก้านะ
ไม่ว่ารถคุณจะบรรลัยแค่ไหน เราพร้อมที่จะทำให้มันบรรเจิด เพราะเราคือ BunRaiYon
นี่ครับลูกที่สองของอาทิตย์นี้ครับ ลูกนี้กำลังยกขึ้นนะหนึ่งลูกครับอันนี้ลูกที่สอง อันนี้ลูกค้ายกมาแต่เกียร์นะ มาจากแปดริ้วนะครับส่งเกียร์มาให้เราซ่อมนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลุยล้างทำความสะอาดเลยเพราะอนุมัติมาแล้วนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดก่อนค่อยมาว่ากันอีกทีครับ โอเคครับทุกคน โอเคครับ นี่ เรียบร้อยหมดแล้วล้างเสร็จแล้วตอนนี้ นี่ครับทุกชิ้นทุกซอกทุกมุมนะครับ นี่น็อตทั้งหมด เนี่ยเกียร์ลูกนึงก็จะแยกออกมาได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน O-ring กันเปลี่ยนผ้าคลัตช์กันนะครับ นี่คือชิ้นส่วนทั้งหมดของเกียร์จุดเก้านะ ตัวนี้จะวางใน ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง นะครับตัว S Class นะครับ เนี่ย เป็นอุปกรณ์เกียร์ ทั้งหมดนะครับ โอเคล้างเรียบร้อยเดี๋ยวเรา เอาผ้าคลัตช์มาเอาลิงมาเปลี่ยนนะครับ ค่อยประกอบกันนะครับ นี่ครับโอลิงใหม่เดี๋ยวเราเริ่มใส่โอลิงใหม่เลยครับ นี่โอลิงทั้งหมดนะ โอเคครับตอนนี้ นะครับตอนนี้ใส่โอลิงหม้อคลัตช์เนี่ยกดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ละหม้อนะ หนึ่งหม้อนะครับ นี่ครับหม้อนี้สองหม้อครับ แล้วก็หม้อนี้สามหม้อครับ ก็พร้อมที่จะ ใส่ผ้าคลัตช์ นะครับผ้าคลัตช์ก็คือชุดนี้นะครับที่เราแช่น้ำมันไว้ต้องแช่น้ำมันก่อนนะ นี่ เราใส่ผ้าคลัตช์แล้วค่อยประกอบเข้าหัวหมู ตัวนู้น หัวหมูเกียร์นะครับ โอเคเดี๋ยวใส่ผ้าคลัตช์กัน เรียบร้อยไปหนึ่งชุด นี่ใส่ผ้าคลัตช์เข้าไปเรียบร้อยแล้วข้างใน เสร็จแล้วหนึ่งชุด ชุดต่อไป ชุดนี้ อันนี้ ผ้าคลัตช์ นี่ผ้าคลัตช์ โอเคเดี๋ยวใส่ผ้าคลัตช์กัน เรียบร้อยชุดที่สอง นะครับ ไปได้สองชุดแล้ว ต่อไปชุดนี้ ชุดที่สามนะครับ นี่ ชุดที่สามจะเป็นแผ่นเหล็กตัวไหน แผ่นเหล็กตัว อืม ตัวนี้ ครับ นี่ครับเรียบร้อยครับชุดที่สามนะครับ นี่ เรียบร้อยเสร็จวางตรงนี้ หนึ่งสองสามได้สามชุดแล้ว ต่อไป ชุดที่สี่ ชุดนี้ อ่าจะเป็นหม้อนี้ ประคัดแผ่นนี้แผ่นเหล็กแผ่นนี้ เหล็กลงก่อนนะครับ คัดก็จะเป็นชุดนี้ เฟืองนอกก่อน ก็เฟืองใน จะมีเป็นผ้าคลัตช์หน้าเดียวนะมีเฟืองนอกเฟืองในนะ พวกนี้ต้อง ใส่ให้ถูกด้านนะใส่กลับด้านก็ เกียร์ลื่นได้ มีเฟืองนอกเฟืองในหน้าเดียวด้วย ชุดต่อไปจะเป็นชุดนี้นะครับ ตอนนี้เสร็จไปสี่หม้อละ ต่อไปชุดนี้ เรียบร้อยครับ ชุดที่ห้านะครับนี่ ชุดที่ห้าเรียบร้อย หนึ่งสองสามสี่ห้าต่อไปชุดนี้ครับ ชุดสุดท้าย ในชุดชุดที่หกยังมีสองชุดแล้วมีสองชุด ไม่ใช่ชุดสุดท้ายครับนี่ยังมีสอง ชุดหนึ่งจะใส่อยู่กับเสื้อนะ ชุดนี้จะอยู่กับตัวเสื้อตัวนู้นนะครับชุดสุดท้ายชุดนี้อันนี้ ชุดที่ หก นะครับมีเจ็ดชุดนะทั้งหมดนะ โอเคใส่ลงไป เรียบร้อยครับชุดที่หกครับ โอเคตอนนี้ทุกคน ประกอบประคัดเข้าแล้ว เริ่มบางครับเริ่มบาง ก็เดี๋ยวไป ประกอบหม้อตัวนี้กับ ตัวปั๊ม primary ปั๊ม เข้าหัวหมูกันนะครับแล้วก็ประกอบเกียร์กันเลยนะครับ ประกอบประคัดประกอบลิงเรียบร้อยนะครับไปครับเดี๋ยวไปลุยประกอบหัวหมูครับ มาครับใส่หม้อต่อไปครับ นี่ตอนนี้ใส่ไปสองหม้อแล้วนะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ ต่อให้เป็นตึกขึ้นนะครับค่อยเอาเสื้อตัวนี้มาสวมใส่นะครับ แล้วก็เอามาใส่ตัวชุด Planetary ครับ นี่ชุด Planetary ก็คือชุดนี้ ชุด Planetary นะ นี่ เป็นจะเข้ากับหม้อ เค สาม หม้อ เค สาม เรานะครับ เป็นเฟืองนี้ ครับเดี๋ยวเฟืองตัวนี้ นี่ครับใส่เข้าไปนะครับ นี่ลงกึ๊บนี้นะครับจะเป็นชุดเดียวกันอย่างนี้นี่ นะครับ ประมาณนี้ นะครับ นี่ใส่ตัวนี้ แล้วก็ใส่ลูกปืน นะครับ ใส่นี่ แล้วก็จะมีกิบล็อก กิบล็อกตัวนี้ ใส่เข้าไป นี่ครับใส่กิบล็อกเข้าไป นี่ครับเรียบร้อยครับล็อกเรียบร้อย โอเค หม้อต่อไปก็จะเป็นหม้อนี้ครับ ใส่ลงไป นี่ครับ นี่ ก็จะเป็นเฟืองนี้ครับ นี่ นี่เรียบร้อยครับ เข้ากลิป ก็จะมีลูกปืน ปืนนี้ วาง ก็หม้อตัวนี้ นะครับใส่เข้าไป ยังไม่ลง นี่ถ้าลงก็เป็นอย่างนี้นะครับจะกึบลงอย่างนี้นะครับเรียบร้อยครับ ตอนนี้ชุดนี้เรียบร้อยหมดแล้ว นะครับ โอเคครับทุกคนเนี่ยเราเหลือสองชุดสุดท้ายนะ ตัวนู้นประกอบเรียบร้อย ก็เดี๋ยวสองชุดนี้จะอยู่ข้างในนี่จะอยู่ข้างในเสื้อนี่ นะครับอยู่ข้างในเสื้อเกียร์นี่ เป็นชุด บี สอง บี สาม นะครับ แล้วใส่เฟืองเกียร์ พี เข้าไปก่อน นี่ใส่เฟืองเกียร์ พี เข้าไป แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นหม้อครับ หม้อ ใส่หม้อเข้าไป นี่ครับใส่หม้อเข้าไปแล้ว ครับแล้วก็จะยึดน็อตหม้อครับ น็อตหม้อก็จะเป็นตัว ยาวสุดตัวยาว ยึดน็อตเข้าเนี่ยหม้อจะมาโผล่ตรงนี้นะ น็อตจะยึดตรงนี้ได้นะครับ สองตัวนะครับ โอเคยึดน็อตเรียบร้อย ก็เหลือชุดสุดท้ายครับชุดสุดท้ายก็อยู่ข้างในเหมือนกันนะครับ ต่อจากหม้อ ต่อจากหม้อนี้ครับ นี่ชุดสุดท้ายนะครับ นี่ใส่เข้าไป แผ่นเหล็กเข้าไปก่อน วับ นะครับ แล้วก็จะเป็น แผ่นเหล็กก่อน วับ แล้วก็แผ่นคัด แผ่นเหล็ก ใส่ตัวเหล็กครับ เหล็ก ครับ เหล็ก แล้วก็สุดท้ายจบด้วยเหล็ก เรียบร้อย ก็กิบล็อกนะครับ นี่ครับใส่กิบล็อกเรียบร้อยก็ตั้งขัดตั้งเฟือง เราก็ไปประกบใส่ตัวนู้นครับสุดท้ายแล้วนะครับ สมองเกียร์ลูกค้าไม่ได้ให้มาด้วยนะแต่ก็คงปิดอ่างให้เฉยๆนะครับให้ลูกค้าไปใส่เองนะ ก็มาถึงขั้นตอนสวมเสื้อครับ สวมเสื้อเกียร์ ครอบเข้านะครับ โอเคมาใส่เสื้อกันเลย นี่ครับสวมเสื้อก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวหมุนลงไปอีกครับนี่ยังไม่สนิทนะ ต้องลงให้สนิทนะต้องตั้งหมุนตั้งคัดให้ลง เรียบร้อยครับต้องลงสนิทอย่างนี้นะ นี่สนิทอย่างนี้ถึงเข้าปกตินะครับ นี่ นะครับ นี่ก็เรียบร้อย เดี๋ยวยึดน็อตครับ ยึดน็อตปิดอ่างก็น่าจะเรียบร้อยนะครับ นี่ครับก็ใส่น็อตชุดหน้าครับ น็อตที่เหลืออยู่นะครับ น็อตหน้าเกียร์ ยึดหัวหมูเข้ากับเสื้อเกียร์นะครับ น็อต ใส่ให้เรียบร้อย ครบทุกตัว โอเคเดี๋ยวยึดน็อตก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ ประกอบเสร็จเรียบร้อย เกียร์หนึ่งลูกนะครับ แล้วก็กองเกียร์ กองเกียร์เราให้ลูกค้าไปใส่เอานะครับเพราะสมองเกียร์อยู่ที่ลูกค้านะครับ โอเคนะครับ